อามแนมเคยเก็บผักบุ้งไหม เคยกินผักบุ้งไฟแดงไหม ผักบุ้งไฟแดงเคยกินไหมอาม
เคยครับ
เคยอ่ะวันนี้ลุงจะมาสอนเก็บผักบุ้งดูนี่คือยอดยอดผักบุ้งนาดูดูนี่นะฮะนี่ เดี๋ยวดูดูมาดูนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่คือยอดพอดีเลยเนี่ยแล้วก็เราเราเราก็เด็ดตรงเนี้ยนี่ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย อ่าอ่ะลองลองเด็ดเองลองเด็ดลองเด็ดเอาเดี๋ยวลุงชี้ให้อ่าเนี่ย อ่ะลองเด็ดลองเด็ด เออเออประมาณนั้นแหละ อ่า โอเค
ดูดิโอเค
นี่เออได้แล้วเริ่มเด็ดได้แล้วอ่านู้นเราระวังเท้าเหยียบระวังเท้าเหยียบดูดูอามดูด้วยอามดูด้วยอามดูด้วย
เยี่ยม อ่าอ่า
อามดูด้วย อามนั้นเด็ดไปแล้ว ไอ้บ้านั้นเด็ดไปแล้วไอ้อันนั้นดึงมาดึงดึงมาเลย
<laughs>
เดี๋ยวยังเดี๋ยวดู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 ยังยังดึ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 งมา
ดึงดึงขึ้นมาแล้วเราจะเห็นยอดลูก
เห็นยอดไหมเด็ดเลย
อ่าได้สองยอดเลย
เฮ้ยอ่าอ่าตรงนั้นแหละ ไม่ใช่อามอามต้องตรงนี้ดิอ่าอ่าอ่าเนี่ยเด็ดได้ อ่าแล้วนี่นี่นี่
อืมนั่นคือยอดลูก
นี่นี่ นี่นี่
ไหนดูดูดูเนดิ
อ่าอ่าอ่า มาเนี่ยเนมนี่ยอดนี้ยอดนี้เด็ดง่าย นี่นี่ยอดเนี้ยเด็ดง่ายเด็ดง่าย
น้องอามมานี่อามมานี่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 ยอด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้เนมก่อนให้เนมก่อน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝึกทีละคน
อืม อืมอ่า
เอา เนมดูยอดเลือกยอดให้ลุง ว่าไหนเด็ดได้หรือไม่ได้ มั่วแล้วมั่วแล้วมั่วแล้ว ยาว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 เกินแล้วไม่เอาไม่เอา มันสกปรกอันนี้ไม่เอา เอาดูดูใหม่ดูใหม่เนมอย่ามั่วเนมอย่ามั่วเอา
ต้องขาอามอ่ะอีกเส้นหนึ่ง
อ่ะดูดูดูเนมดูเนมดู
ดูเลยเนี่ย
เนมดูดูก่อนดูก่อนว่ายอดไหนเด็ดได้หรือไม่ได้เอา
ดูก่อนจับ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 ขึ้นมาก่อนว่าใช่ยอดไหม
ไม่ใช่
เอาลองดิลองดิครับเนมลองลองลองดิฝึกไว้ฝึกไว้
ดูดิ
จะได้เป็น ไหน อันนี้แตง
แต่
อ่าใช้ได้อ่ะไหนอีก
อ่ะ
เอออย่าอย่าเอาขึ้นมาอีก เอาเอามาอีกเอามาอีกไม่เอาไม่เอาเอาไปอีกเอาไปอีก เนมอ่าอ่าประมาณนั้นประมาณนั้นเออเออเอามาอีก เออระระดับประมาณนี้ประมาณนี้เออประมาณนี้เอาอีกดูเก็บอีกเก็บอีก เออเริ่มเป็นแล้วเริ่มเป็นแล้ว อ่าอ่าดูดู อย่ามั่วนะอย่ามั่วนะอ่าอ่าเริ่มมั่วอ่าอ่าดึงมาดึงมา ดึงดึงมาไม่ใช่ดึงดึงยอดมาก่อนว่าเราสามารถเด็ดตรงไหนได้อ่าดึงทางไหนดึงทางไหนยอดอยู่ตรงไหน
ยังยังยัง
ยอดอยู่ทางนี้เราก็เราก็ดึงขึ้นทางนี้ ดึงแบบนี้
อืม
เดี๋ยวไม่ใช่ดึงขึ้นมาก่อน
ดึงดึงขึ้นมาก่อนลูก
ดึงขึ้นมาก่อน ดึงขึ้นมาก่อนดึงยัง เนมขึ้นมาก่อน โอ้ยสุดยอดเลยยัง
เออเออเออ
เอาระดับไหนที่เมื่อกี้ลุงสอนเอาเอาเอาระดับไหน ไม่ใช่เอาระดับไหนเนมเอ็มเอ็มเนมขึ้นดึงยอดขึ้นมาก่อนดึงยอดขึ้นมาดูก่อน
อีก
เออเอาประมาณไหนลุงลุงสอนเอาประมาณไหนเอ
เออ ประมาณไหน เออ
อ ต้องแบบนี้
แบบนี้ ดึงขึ้นมาก่อนลูกแล้วค่อยเด็ด
อ่าดูดูยอดอีกดูยอดอีกอันไหน อันนี้ไม่ใช่ยอดแล้วไม่ใช่ยอดแล้วหนู
ไม่มีแล้วไม่ใช่ยอด
กูว่า
<laughs>
กูน่าจะปวดหัวแล้ว นี่นี่เดี๋ยวเอาจับเอาไปผ่านมือกลางวันให้เอาเอาดูอันใหม่อันใหม่
นี่คือยอด
ดูอันใหม่ ดูยอดก่อนอย่าเพิ่งเด็ดดึงยอดขึ้นมาก่อนสาวยอดขึ้นมาก่อนเอาสาวขึ้นมาก่อนเออ
ตามให้สุดก่อนดิหนู
ไม่ใช่เนม
ยกขึ้นมาก่อนลูกอ่าน่ะนั่นแหละลูกเออ
เออเนมอย่ามั่วดิลูกเนมอย่ามั่วนี่ เนมทำแบบเดียวอ่ะอ่ะอ่ะเลือกอ่ะเริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้วอ่ะ อ่ะดึงเอาดูยอดอันนั้นใช้ไม่ได้อันนี้เราเราเราเพิ่งเด็ดไปแล้วก็เราก็หายอดใหม่ดีครับ อ่ะ
เออ
นั่นมันยาก เอาเอาเอา เอา เอาเอาเอาไงเอา เนมเป็นไหมเนี่ยเป็นไหมเนี่ย
ทำไม่เป็น
ไม่เป็นหนูหนูหนูต้องฝึกอ่ะดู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 ลุงนะนี่เห็นไหมเนี่ย เด็ดเลยดูลุง เนมมองลุงนี่ นี่นี่นี่เนี่ยเด็ดเนี่ยนี่เห็นไหมมองลุง ทุกอย่างเราต้องฝึกดิครับหนูถ้าไม่ฝึกหนูจะเป็นได้ไงเห็นไหมเนี่ย
ฝึก หมดเลยอามดู
ดึงขึ้นมาก่อน
อามอยู่ข้างบนยอดอยู่ข้างบนหมดเลย
เนี่ย เห็นไหมดูดูลุง
เห็นไหมตรงขาหนูอะเห็นไหมน่ะ
อ่าดูลุงนะลุงก็จับยอดขึ้นมาเนี่ยแล้วประมาณเนี้ยลุงก็ลุงก็พอ
เนี่ยจับเนี่ย
เห็นไหมครับ อ่ะเดินมาเงี้ยทางนี้เพียบเลยอ่ะเห็นไหมดูดูดินี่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 แล้วก็ลุงเด็กก็เด็ดเอาเอายอดใหม่เอา อ่ะดูอันใหม่ อามอย่าพึ่งฝึกทีละคน เอาดิอย่าพึ่งดูยอดระดับยอดก่อน
ยกขึ้นมายกยกยก
ยกยกขึ้นมาก่อน หนูต้องยกยอดขึ้นมาก่อน ยกยอดขึ้นมาอะไรประมาณไหนเออ ดึงมาอีกเอามาอีก เหยียบแล้ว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 
อ่ะเหยียบไว้
เหยียบแล้วไอ้ไหมเห็นไหม หนูต้องมองหนูตูหนูต้องมองด้วยหนูไม่ใช่หนูอย่ามั่วดิครับลูก
อืม
อ่ะ อ่ะยอดนี้เห็นไหมอ่ะเด็ดยังไง เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีเลยก็ประมาณนี้อ่ะอ่ะมั่งเนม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 ฝึกยากมากเลยเนมฝึกยากมากเลยเอาอาม
ลงลงมาลงมา อ้าว
อ่ะอามดู อันนี้ เอาอามอามดูลุงนะดูลุงก่อน เนี่ยเห็นไหมเห็นยอดไหมแล้วก็เอาเอาเอาอันนี้ไม่เอา นี่นี่ดูยอดนี้เห็นไหม ลุงก็เด็ดประมาณนี้ อ้าวอามเดินเดินเดิน เนมฝึกยากมากเลย อ้าวเหยียบแล้วอามเหยียบแล้วเหยียบแล้วเหยียบแล้วอ้าว
นี่นี่ นี่น้องอาม นี่เห็นไหม
เอาอาม
โอเค
เออ แถวนี้เพียบเลยดูดู
นี่นี่
เนมดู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 อามด้วย
ดูดูดูอย่างดูอย่างน้องนะลูก
อ่ะ เอาอันไหนอีกอามดู เออเอออาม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 มันเป็นปะ เจ้าอามเป็นนะครับเจ้าอามเป็น
รู้ จะอามเป็น
แต่เจ้าเนมฝึกยากมากเลย
เนมยัง
อ่ะอามนี่ดูเพียบเลย อามสอนสอนสอนเนมไหมอ่ะให้พี่ให้พี่อาม
นี่ไงสองยอดเห็นไหมลูก
ให้อามสอน ไป อ่ะอามสอนน้อง
นี่นี่นี่
ให้อามสอนพี่เลยเว้ย
นี่ไงนี่ไง เออ
อามสอนพี่เลย
นั่นน่ะจับยอดแล้วก็เออนั่นละ
สอนสอนพี่อ่ะสอนพี่มา
นี่
เอาสอนสอน
สั้นเกิน <laughs> สั้นเกินเอา
เอายาวอีกนิดหนึ่งพี่เนม
อืม
เอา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 เก็บมาเดี๋ยวลุงเก็บตรงนี้สอนเลย
เนี่ย เนี่ยบานเลย
อันนี้ไม่เอา
เนี่ยจับมันอย่างเงี้ยลูกจับมาอย่างเงี้ยแล้วก็ถึงได้เห็นยอดแล้วก็เด็ด จับขึ้นมาก่อน โอเคนั่นแหละ เนี่ยเดินไปเนี่ยยอดจะเต็มเลย
มาก
ไล่เดินไป นั่นนั่นนั่นก็ใช่ที่หนูวาง ที่หนูวางน้องอามยอด
เนี่ยเหรอ
ใช่
ไม่เหี่ยวอ่ะ
เออไม่เหี่ยวไม่เอา นั่นแหละเดี๋ยวเราเลือกไปทิ้งไม่เป็นไร
ได้เยอะยังได้เยอะยัง
มาพี่เนมมา
เดินมาเดินมา
เดินไปนู้น
เดินมาเดินมา
พี่เนมเหยียบแล้วน่ะ นี่นี่พี่เนมนี่ ตรงนี้ตรงนี้
เออให้ให้เลือกกันให้เลือกกันสองคนเลยให้สอน
นั่นแหละ
สอนพี่เลย
นี่พี่เนมนั่ง นี่ตรงนี้ ไอ้ยาวเกินตรงนี้
มันสั้น
เออ
เออนั่นแหละ ไม่สวย
นี่นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้ ตรงนี้พี่เนม
อืม
มา
เนี่ยเนม
เนี่ย
เนมเอ้ย
โอ้โอ้โห
ลูก นี่นี่นี่เนี่ยเห็นไหม ยอดมันจะออกบ่งบอกอยู่แล้วเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยยอดมันบ่งบอกแล้วเห็นเอออันนี้เห็นไหมเนี่ยมันเราเห็นยอดอย่างเงี้ยโอเคเราจับมาแล้วค่อยดึง
เนี่ย
เออ
เนี่ยเพียบเลยเนี่ย
น่ะ ยอดมันดู
เนี่ยเนี่ยพี่เนมเนี่ย
มองยอดอันนี้หญ้า
เฮ้ยมันจะแบบมือ ไว้
ไม่ใช่นั่นใบมันใช่ที่ไหนอะใบ เนมยัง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 ไม่ค่อยคล่อง น้องอาร์มโอแล้ว เออเนมยังไม่ค่อยคล่อง เนี่ย เนมยังยังไม่ค่อยรู้จักคำว่ายอดผักบุ้งเท่าไหร่ นะ ยังไม่รู้จักยอดเท่าไหร่ เออเห็นไหมเออดึงมาอย่างนั้นอ่ะเห็นไหมอ่ะเอาลองสิอ่ะ น้องอาร์มดึงให้แล้วลองเด็ดเออนั่นแหละเรียกยอดผักบุ้ง ก่อนจะเด็ดสาวขึ้นมาก่อน เนี่ยหนูสาวขึ้นมาแล้วหนูหนูก็จะเห็นยอด นี่มาเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาเนี่ยพอเราสาวขึ้นมาเราเห็นยอดแล้วเราถึงจะเด็ด เห็นนะนี่ สาวขึ้นมาก่อน หมดไหมไปทางนู้น ไปนู้นเลยน้องอาม ทางนี้
เหยียบหนึ่ง
นี่แหละตรงขาหนูอะ เดี๋ยวยอดทอดเลยนะข้างหน้าน่ะมองเห็นเลยน่ะ ตรงหน้าหนูอะ
เนี่ยผมเด็ดแล้ว
อันน่ะใช่ได้เด็ดอ่าแล้วข้างหน้าอีกอ่าถือไว้แล้วแล้วข้างหน้าอีก น่ะป้าเห็นเลยน่ะยอดน่ะ อย่างข้างบนน่ะ
เนี่ย
เออนั่นน่ะยอดข้างหน้าน่ะ
เดี๋ยวก่อนพี่เนมไม่ใช่
ยอดข้างหน้า เรียนยังแยกไม่รู้อันไหนผักบุ้งอันไหนหญ้าอันไหน นั่นแหละนั่นแหละยอดเด็ดได้เลย ลงมาอีก นั่นแหละเออจับยอดขึ้นมาก่อนแล้วหนูค่อยเด็ด
ตามสอบใช่ไหม อันนี้พี่เนม ก่อนเดี๋ยวก่อน ตรงนี้ ตรงนี้นะ เออ อันนี้
ยาได้แปดนาทีอะ
สิบเอ็ดละ
นะ
สิบเอ็ดละ
พอแล้วพอแล้ว มามามานี่ยามานี่เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมานี่
จะชูเลยนะหน้าฝน
เดี๋ยวเราจะฝึกเด็กๆไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราต้องเรียน ฝึกให้เขาเรียนรู้ให้ได้ว่าถ้าไม่มีพวกเราอยู่เขาจะอยู่กันได้อย่างไร อย่างน้อยการทำอาหารหรือการเอาตัวเองรอดเราต้องฝึกนะครับ นะฝากเป็นกำลังใจด้วยเดี๋ยวดูคลิปต่อไปนะครับว่าเราจะให้เขาผัดผักบุ้งให้พวกเรากิน